ครับผม อันนี้ก็เป็น ขนมอีกตัวหนึ่งนะครับผม ครับผมเป็น คัพเค้กนะฮะ คัพเค้กสตรอเบอรี่นะครับ ก็มีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่นะครับ ของร้านกาแฟต้นครามคาเฟ่นะครับผม นะฮะ มี ขนมหลายอย่างนะครับเพื่อนๆนะฮะบราวนี่คุกกี้ ครับผมแล้วก็ เต้าหวยหรือว่า เรียกง่ายๆว่าเป็นพุดดิ้งนะฮะ ครับผม นะอันนี้แต่อันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะ สั่งมานะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นคัพเค้กนะครับ คัพเค้กสตรอเบอรี่ ครับผม นะฮะน่ากินนะครับ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อ นายทิดเทียนได้นะครับ เบอร์ 090-565-4779 นะครับผม 090-565-4779 นะครับ น่าทานนะฮะ ใช่ไหมฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ